ครับกลับเข้าสู่คนคุยข่าวนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับช่วงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ มีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กจริงๆก็คือตั้งแต่ 5 ถึง 17 ปีนะท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ในกลุ่มเด็ก 12 ถึง 17 ปีก็คือเด็กมัธยมม.1 ถึงม.6 เนี่ย ก็เดินหน้าฉีดวัคซีนกันไป 60 70 80% แล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงฉีดเด็ก 5 ถึง 11 ปีเด็กประถมแล้วก็เด็กอนุบาลไล่ตั้งแต่เด็กโตก่อนเด็กที่มีโรคเรื้อรังก่อนนะครับมีสูตรในการฉีดก็คือสูตรไฟเซอร์2เข็มฝาสีส้มฝาสีม่วงก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับแต่ปัญหาก็คือในส่วนของผู้ปกครองบางส่วน นะครับที่เขามองคือการฉีดวัคซีนให้กับลูกเนี่ยก็ดูเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัย ประสิทธิภาพอาจจะสูงในการป้องกันการติดเชื้อโควิดเลย แต่ความปลอดภัยนี่ก็สำคัญโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กอายุ 5 ถึง 11 ปีเนี่ย ผู้ปกครองที่ยินยอมให้มีการฉีดวัคซีนเนี่ยประมาณ 60% เหลืออีก 40% นะครับท่านผู้ชมที่ไม่ฉีด เด็ก 5 ถึง 11 ปีมีประมาณ 5,200,000 คน เพราะฉะนั้นมีประมาณ 2 ล้านกว่าคนครับที่ผู้ปกครองนั้นไม่ให้ฉีด ตัดสินใจไม่ให้ฉีด ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่บางส่วนผมไปดูในคอมเมนต์บางส่วนไม่มั่นใจว่าถ้าใช้วัคซีน mRNA แล้ว ผลข้างเคียงกับเด็กเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นบอกว่าอยากจะฉีดวัคซีนเชื้อตาย นะครับที่ผ่านมานะสัปดาห์ก่อนอย.เขาก็เลยรับรองแล้วนะครับในส่วนคือเขาก็ดูความปลอดภัยดูประสิทธิภาพแล้ว นะครับอนุมัติให้มีการฉีดวัคซีนซีโนแวคซีโนฟาร์ม หรือวัคซีนเชื้อตายเนี่ย ในกลุ่มเด็กที่อายุ 6 ขวบขึ้นไป มันจึงกลายเป็นทางเลือกสำหรับผู้ปกครอง ที่จะเลือกฉีดวัคซีนให้กับลูก นี่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูสูตรครับสูตรการฉีดวัคซีนเด็กกลุ่ม 6-17 ปี นะครับย้ำนะครับว่านี่เป็นสูตรนะครับท่านผู้ชม เพิ่มขึ้นมาเป็นสูตรทางเลือก นะครับสูตรแรกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเด็ก 6-11 ปี เข็ม 1 เป็นซีโนแวค นะเข็ม 2 เป็นไฟเซอร์ ฝาสีส้ม 6-11 ปี นะครับถ้าใครบอกเด็กยังเล็กอยู่ไฟเซอร์ 2 เข็มดูแล้วเดี๋ยวจะมีผลข้างเคียง เขาก็ให้เลยครับเข็ม 1 เป็นซีโนแวคเข็ม 2 ไฟเซอร์ฝาสีส้ม ห่างกัน 4 สัปดาห์ 1 เดือน นี่คือสูตรไขว้ สูตรแรกสำหรับเด็ก 6-11 ปีเด็กประถม ดูกันต่อครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งสูตรย้ำนะฮะว่าเป็นสูตรทางเลือกสำหรับเด็ก โตขึ้นมาอีกนิด นะครับกลุ่ม 12-17 ปีมัธยมละนะครับเข็ม 1 ซีโนแวค เข็ม 2 ไฟเซอร์ฝาสีม่วงเห็นไหมครับต่างกันตรงนี้ แต่เด็กเล็กฝาสีส้มโตขึ้นมาหน่อยฝาสีม่วงห่างกัน4สัปดาห์ก็1เดือน นะครับกลุ่มเด็ก 12-17 ปีเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับท่านผู้ชมเพราะโดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับ 70-80% เขาฉีดไฟเซอร์2เข็มไปซะเยอะแล้ว ก็เหลืออีกประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% นี่ก็เป็นทางเลือกกับผู้ปกครอง ถ้าไม่มั่นใจว่าจะฉีด mRNA 2 เข็มก็เลือกสูตรนี้ก็ได้ครับซิโนแวคเข็ม1ไฟเซอร์เข็ม2ฝาสีม่วง ห่าง4สัปดาห์ ดูสูตรทางเลือกอีกหนึ่งสูตรครับสำหรับผู้ปกครองที่บอกแม่ก็เขาเด็กเล็ก นะครับผลข้างเคียงกลัวจะมีปัญหากลัวเด็กจะป่วยกลัวลูกจะเจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็มีสูตรนี้ให้เลยคือวัคซีนเชื้อตาย2เข็มเลย ซีโนแวคเข็ม1ซีโนแวคเข็ม2ห่างกัน4สัปดาห์ ใครที่ไม่มั่นใจชนิด mRNA ก็ฉีดวัคซีนเชื้อตายซีโนแวคได้เลย และปัจจุบันวัคซีนซีโนแวคที่อยู่ในประเทศไทยก็มีไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมครับมีเยอะ เขาบอกตามโรงพยาบาลต่างๆมีประมาณ6ล้านกว่าโดสเพียงพอต่อการฉีด เพราะฉะนั้นกลุ่มเด็ก6ถึง17 ปีเลย ตั้งแต่ประถมมัธยม ที่ตอนแรกนะครับแสดงความจำนงว่าไม่ให้ฉีดจะเปลี่ยนใจให้ฉีดแล้วไม่ได้สูตรนี้ได้เลย ซีโนแวคเข็ม1ซีโนแวคเข็ม2ห่าง4สัปดาห์ นะครับนี่คือสูตรทางเลือกครับท่านผู้ชมเพิ่มเข้ามา ไม่ใช่หมายความว่าแล้วจะยกเลิกสูตรเดิมนะเหมือนที่ใครไปคอมเมนต์ต่างๆไม่ใช่ฮะท่านผู้ชมครับสูตรเดิมก็ยังอยู่ครับนี่แหละครับ เด็ก5ถึง11 ปีไฟเซอร์2เข็มฝาสีส้มห่าง8สัปดาห์2เดือน สูตรนี้ก็ฉีดได้ หรือกลุ่มโตขึ้นมา12ถึง17 ปีไฟเซอร์2เข็มฝาสีม่วงห่างกัน 3-4 สัปดาห์ ซึ่งสูตรนี้ไม่มีปัญหา ตอนนี้ฉีดไปเยอะแล้ว นะครับที่กำลังเริ่มฉีดกันเยอะเนี่ยก็คือสูตรนี้แหละนะครับในช่วงเด็กระดับประถม ซึ่งมีผู้ปกครองไม่น้อย นะครับที่แสดงความจำนงว่าไม่อยากให้ฉีดเพราะฉะนั้นมาสรุปครับท่านผู้ชม5สูตรนะที่มีการฉีดให้กับเด็กณปัจจุบัน นะครับเด็ก 5-17 ปีนะสูตรปกติครับ 5-11 ปี ไฟเซอร์เข็ม1ไฟเซอร์เข็ม2นะครับฝาสีส้มนะห่าง8สัปดาห์ อันนี้ที่กำลังเดินหน้าฉีดกันอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าฉีดเด็กผู้ป่วยเรื้อรังก่อนถัดมาฉีดเด็กโตป.6 ป.5 ป.4 ป.3 นะครับ มาถึงสูตรไขว้ ที่เป็นทางเลือกขึ้นมานะครับ6ถึง11 ปีเพราะซิโนแวคอย.เขาอนุมัติให้ฉีดเด็ก6ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้น6ถึง11 ปี ซีโนแวคเข็ม1ไฟเซอร์เข็ม2ห่างกัน4สัปดาห์เห็นไหมครับ ต่อมาครับ6ถึง17 ปีเลยครอบคลุมเลย ซีโนแวคเข็ม1ซีโนแวคเข็ม2เลย ห่างกัน4สัปดาห์ อีกสูตรนึงครับสูตรปกติของเด็กมัธยมนะ 12-17 ปีไฟเซอร์เข็ม 1 ไฟเซอร์เข็ม 2 ห่างกัน 3-4 สัปดาห์ นะครับและ ทางเลือกสุดท้าย 12-17 ปีมัธยมนะครับซีโนแวคเข็ม 1 ไฟเซอร์เข็ม 2 ห่าง 4 สัปดาห์ เพิ่มเลยทางเลือก 5 ทางเลือกครับท่านผู้ชมนี่ นะทางเลือกแบบครอบคลุมสุดก็นี่แหละซีโนแวคเข็ม 1 ซีโนแวคเข็ม 2 นะครับ ห่าง 4 สัปดาห์เด็กตั้งแต่ประถมถึงมัธยมจะใช้สูตรนี้ก็ได้เลยแล้วแต่ผู้ปกครองจะเลือก หรือจะสูตรเดิมก็ยังมีครับเนี่ยมีบางคนไปโพสต์ใน Facebook ว่าโอ้โหมีสูตรทางเลือกสูตรไขว้แล้ว และสูตรเดิมอะไรเงี้ยมีครับ สูตรที่เพิ่มมาใหม่นี่เป็นทางเลือก ให้กับผู้ปกครองส่วนหนึ่งที่เขา นะครับเน้นเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็ก นี่เพราะฉะนั้นเลือกได้ใครที่ยังมั่นใจว่าจะฉีด mRNA ฉีดไฟเซอร์ก็ยังมีให้ฉีดเหมือนเดิมเพราะตอนนี้ท่านผู้ชม จะไฟเซอร์จะซีโนแวค ในประเทศเรามีพร้อมมีเพียงพอ ไม่ได้ปรับสูตรมาเพราะว่าซีโนแวคไม่เพียงพอต่อเด็กไม่ใช่ฮะ วัคซีนมีอยู่ที่ว่าจะฉีดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับซีโนแวคไฟเซอร์ฝาสีส้มฝาสีม่วง มีพร้อม ซีโนแวคเนี่ยไม่ต้องสั่งเข้ามาเลยเขาบอกเพราะฉะนั้นมีพร้อม แล้วแต่ผู้ปกครองเลยนี่ผมนี่ก็มีลูกนะอายุ9 ขวบ ผมให้เลือกสูตรนี้ซีโนแวคเข็ม 1 เข็ม 2นี่บอกเลยสำหรับผม นะเพราะผมคิดว่าซีโนแวค คุณภาพก็เพียงพอนะครับและ ความปลอดภัยก็สูงเพราะเป็นวัคซีนที่พัฒนากันมานาน เด็ก ลูกเราในฉีดวัคซีนแรกเกิดเนี่ยเขาก็มีวัคซีนเชื้อตายอยู่ในตัวแล้ว นะครับและผมว่าคนจีนเนี่ยเขาทำวัคซีนเนี่ย ก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเพราะฉะนั้น เพียงพอเนี่ยฮะ5สูตรสำหรับผู้ปกครองเลือกได้เลย นะครับถือว่าเป็นทางเลือกเพื่อครอบคลุมกับการฉีดเด็ก 5-17 ปี 5-17 ปี นะครับมาดูกันท่านผู้ชม สิ่งสำคัญฮะที่ เรื่องของความปลอดภัยของวัคซีนซีโนแวคเชื้อตายที่นำมาฉีดอย่างที่บอกครับว่า ผมว่าประเทศจีนเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องการแพทย์เขาก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ เขาเอาวัคซีนซีโนแวค ฉีดเด็ก 3-17 ปีนะ ของไทยตอนนี้ อนุมัติ 6 ขวบขึ้นไปแต่ของจีนนี่เขาฉีดตั้งแต่3 ปีเลย235 คนนะครับท่านผู้ชมคนจีนนี่มี 1,400 ล้านคนนี่เขาฉีด235 ล้านคน พบอาการไม่พึงประสงค์ครับ 19,000 ราย ย้ำว่า 19,000 รายจาก 235 ล้านคน ผมเอามาคำนวณดูแล้ว เท่ากับนะครับคิดเป็นร้อยละ 0.01 03 ตัว เปอร์เซ็นต์ต่ำมาก ฉีด 235 ล้านคนพบ 19,000 คน พบน้อยมากอาการไม่พึงประสงค์สำหรับการฉีดวัคซีนซีโนแวค ของเขานี่ฉีดตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะครับถอยมาอีกนิดนึงครับ ฉีดตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะเพราะน้อยมาก นะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยสูง ถือว่ามั่นใจได้ในระดับหนึ่งสำหรับวัคซีนเชื้อตาย ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับสำหรับวัคซีน mRNA ไฟเซอร์ซึ่งมาจากอเมริกา นี่เขาฉีดตั้งแต่ 5-17 ปีในอเมริกา พบอาการไม่พึงประสงค์ที่พบนะ อ่อนเพลียมากสุด 39.4% ปวดศีรษะ 28% ปวดเมื่อย 17% 11% และหนาวสั่น 9.8% ก็เป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้ เพราะต้องย้ำนะครับว่าองค์การอนามัยโลกเขาก็บอกครับว่าไม่ว่าจะฉีดวัคซีนชนิดไหนยี่ห้อใดเทคโนโลยีใด ฉีดแล้วอาการไม่พึงประสงค์นั้นพบได้ และ โดยส่วนใหญ่ก็หายได้เองภายใน 2-3 วัน นะครับนี่ก็พบได้ครับอ่อนเพลียอะไรต่างๆ นะครับ แต่สิ่งสำคัญครับท่านผู้ชมครับที่ผู้ปกครองเนี่ยให้ความสำคัญคือนี่แหละ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ก็มาดูครับในการฉีดไฟเซอร์ของอเมริกานะก็พบได้ นี่ตัวเลขต่อล้านโดสนะ 5-11 ปีพบผู้ชายนะฮะ 4.3 ผู้หญิง 2 ต่อล้านโดส ฉีดล้านโดสพบ 2 คน ฉีด100 ล้านโดสฉีด 10 ล้านโดสพบ 20 คนฉีด100 ล้านโดสพบ 200 คนนะฮะถือว่าน้อย อายุ 12-15 ปีครับผู้ชายพบ 45.7 ผู้หญิง 3.8 จะเห็นว่าตัวเลขเริ่มต่างกันละ ประมาณ 10 เท่า พอ 16-17 เนี่ย ผู้ชายเนี่ย 70.2 ผู้หญิง 7.6 เห็นไหมต่างกัน 10 เท่า พูดง่ายๆว่านะครับฉีดล้านโดสผู้ชายพบ 70 นะครับ พอ 10 ล้านโดสผู้ชายพบ 700 ฉีด100 ล้านโดสพบ 7,000 ตัวเลขถือว่าก็ไม่เยอะ นะครับแต่โดยส่วนใหญ่เด็กผู้ชายพบมากกว่าเด็กผู้หญิงประมาณ 10 เท่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแต่ทุกรายรักษาหายนะครับอาการไม่รุนแรง เพียงแต่ว่าชื่อเนี่ยมันดูน่ากลัวนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชม เอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันแบบครบถ้วน เกี่ยวกับเรื่องของ อาการไม่พึงประสงค์เรื่องความปลอดภัย เรื่องประสิทธิภาพ แต่สิ่งสำคัญคือต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับกลุ่มอายุแบ่งเป็น2ช่วงนะ 5-11 ปีและ 12-17 ปีประถมมัธยม 1 ธันวา63ครับถึง 31 มีนา64เนี่ยนะครับ5ถึง11 ปีเนี่ยพบ202 คน นะครับ12ถึง17 พบ293 คนคิดเป็นประมาณ 1% กับ 1.4 เทียบกับทุกช่วงอายุเจอ 1% เองน้อยมาก แต่พอเนี่ยครับ ช่วง 8 เดือนของปีที่แล้วครับ11 เมษาถึง 31 ธันวา เด็ก5ถึง11 ปีเนี่ยพบ 123,000 กว่าคน 6.2% พอ 12ถึง17 พบ 111,000 กว่าคน 5.6% ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น และที่สำคัญก็คือนี่แหละครับ ต้นปีนี้ที่ผ่านมา 1 มกราถึง 2 กุมภาพันธ์ 65 เนี่ย5ถึง11 ปีเด็กประถมพบไปแล้ว 13,600 คนคิดเป็น 6.6% เห็นว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มสูงขึ้นนะ และพอ 12ถึง17 พบ 12,000 กว่าคน คิดเป็น 5.9% เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มสูงขึ้น เมื่อเทียบกับทุกช่วงอายุ เพราะฉะนั้นก็สื่อได้ว่าเด็ก5ถึง17 ปีประถมมัธยมเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มอายุอื่นๆจึงเป็นเหตุผลให้ต้องมีการฉีดวัคซีนให้กับเด็ก